สถานที่พลิกชีวิต ทำไมต้องมาขอขมากรรมที่นี่ ศาลาการประเรียนวัดสุทัศน์ จุดขอขมากรรมที่เพิ่งเปิดหลังจากปิดบูรณะไปกว่า สาม ปี พามากราบหลวงพ่อกลักฝิ่นองค์เดียวในโลก เป็นพระพุทธรูปที่หล่อจากกลักฝิ่นอายุกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี สัญลักษณ์ของการพลิกชีวิตกลับร้ายกลายดี ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ สี่ นะคะ ทรงพระราชทานนามว่าพระพุทธเศรษฐามุนี จะบอกว่ามีการมาขอขมากรรมกลับตัวกลับใจ ปฏิญาณตนละเลิกจากสิ่งไม่ดีเนี่ยมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ สี่ แล้วนะคะ แล้วใครอยากรู้ประวัติให้เดินมาดูที่บานประตูตรงนี้เลยค่ะ จะเห็นภาพวาดเล่าเรื่องการกวาดล้างฝิ่นในสมัยรัชกาลที่ สาม ก่อนจะนำกลักฝิ่นเนี่ยมาหลอมเป็นพระพุทธรูปองค์นี้ ทางนี้ค่ะ พามาขอพรให้ชีวิตเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ โอโอพากราบหลวงพ่อเหลือ พระพุทธรูปปางห้ามญาติที่นำทองเหลืองที่เหลือจากการหล่อหลวงพ่อกลักฝิ่นมาซ่อมแปลงเป็นพระพุทธรูปองค์นี้ล้นเกล้ารัชกาลที่ สี่ทรงพระราชทานนามว่าพระพุทธรังสีมุทราภัย แล้วแท่นนี้นะคะเป็นธรรมาสน์โบราณ เชื่อกันว่าเคยเป็นพระแท่นส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ สาม สังเกตว่าจะมีครุฑกับเทวดาสลักอยู่ด้วยค่ะ แล้วตรงเนี้ยแปลกตามากที่เสาทุกต้นนะคะ จะมีลายสีเขียวสวยงาม นอกจากจะทำให้เรามองเห็นอิฐโบราณเก่าแก่ข้างในแล้วเนี่ย สาเหตุของการสร้างที่แท้จริงนะคะ ก็เพื่อเป็นการระบายความชื้นออกจากเสาปูนนั่นเองค่ะ คลิปดีๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะก็ติดตามช่องกินเที่ยววัดไว้ด้วยนะคะ